เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราต่อไปเลยค่ะ
อืมโอเคทีนี้เรามาต่อกันเนาะ อ่า
ก็วัตถุประสงค์หลักๆของการอบรมของเราในวันนี้นะคะ อันดับแรกเลยก็อยากให้ผู้เข้าอบรมนะคะ ได้รู้แล้วก็เข้าใจถึงแนวทางในการส่งเสริมเด็กปฐมวัยตามทฤษฎีของอ่าร่างกายนะคะ ตามหลักของแพทย์แผนจีนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็ง่ายเลยค่ะ ก็คือมีทักษะในการจัดกิจกรรมได้ ก็วันนี้เราจะได้ทั้งความรู้ในเชิงวิชาการ แล้วก็เชิงภาคปฏิบัติ
ค่ะ
ภายในอบรมเดียวเลย
อืม
มีสองภาคบรรยายนี่ก็อาจจะต้องยกให้คุณหมอไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะปฏิบัติอยู่ตรงนี้
อ๋อไม่สิถ้าของอาจารย์ปอมก็มีบรรยายด้วย
<laughs> กะจะปฏิบัติอย่างเดียว
เราต้องเป็น จำอาจารย์ปอมเป็นสายลุยนะคะอ่า
โอเคแล้วก็จะมีแค่สองวัตถุประสงค์หลักๆค่ะ ก็วันนี้นะคะผู้เข้าอบรมก็ลองดูว่า หนึ่ง ได้ความรู้ความเข้าใจเต็มที่ไหม
อืม
สอง จัดกิจกรรมได้หรือยัง แค่นั้นพอค่ะไม่เยอะมาก
อืม อืม ใช่ใช่